ไก่ลำเพลินครับ ลำเพลินประยุกต์เนาะ ชื่อก่อนพบรักหน้าเวทีแต่งโดยวินชัยพรเนาะฟังไก่นะครับเนาะข่าวๆครับอ่ะมีเกินก่อนเนาะมีเกินก่อน ละมือถือไม้เทิงห่านสาวตาหวานมายิ้มใส่ ลานั่งเอ๋ยจากแม่นแฟนผู้ใดสั่งมามแท่ละน้องมาแล จอง บ่าวผู้ลำ โอ้ยคนงามเออเออเออเอยโอ้โอ้ย ละนาม โอ้ยเดนางเหลียวเห็นหน้าข่าวมาเปิ้นเบิ่นนมลำเพิ่นจังไงได้เห็นจ้องสองนำไปทั่วกำเขตถิ่นดินไทยพี่ชายไปหาลำเบิ่งมาหลายที่ยังบ่มีทางไหนเลยเจ้าสิงามคือสาวบ้านนี้คือว่าบัดได้มาเห็นผู้สาวบ้านนี้ บ้านนี้หัวใจพี่เกิดนำ อำทำแก้มเอ๋ยอำทำอำทำเจ้าผู้แก้มอำทำบ่ได้หวานลำน้ำคำปอยอเป็นบุญของอายแท้นอได้มาพบพ่อผู้สาวงามวิไล บาดใจบาดตาของพี่เหมือนมีเวทมนต์ดลใจ เสน่ห์ความงามซ้ำไว้ให้อายหลงไหลละเมื่อได้พบเจอให้อายหลงไหลละเมื่อได้พบเจอ เห็นเธอยิ้มอยู่หน้าเวทีใจพี่มานอนมาอ่อนซ้อนแท้เจ้าแท้เจ้าแม่นกินเข่าวกับหยังพออยากมั่งขายเครื่องดนตรีขายไปที่เป็นเงินไปแต่งเอานางน้องไปนอนห้องอยู่ในหอท้องสองคนอำลำอำลำผู้อำลำเจ้ามากลำคือว่ามากร้องผู้ชายนี่บ่แหนงจนว่าแจ้งสีลำกอมทางสาวจนว่าแจ้งสีลำกอมทางสาวบ่ให้เหงาเลยนางคันแม่นเอากับอ้ายแม่นเอาผู้กับอ้าย ช่วงซ้ำเนาะซ้ำหมองนี้ครับ อำทำแก้มเอ๋ยอำทำอำทำเจ้าผู้แก้มอำทำบ่ได้หวานลำน้ำคำปอยอเป็นบุญของอายแท้นอได้มาพบพ่อผู้สาวงามวิไล บาดใจบาดตาของพี่เหมือนมีเวทมนต์ดลใจ เสน่ห์ความงามซ้ำใบให้อายหลงไหลละเมื่อได้พบเจอให้อายหลงไหลละเมื่อได้พบเจอ เห็นเธอยิ้มอยู่หน้าเวทีใจพี่มานอนมาอ่อนซ้อนแท้เจ้าแท้เจ้าแม่นกินเข่าวกับหยังพออยากมั่งขายเครื่องดนตรีขายไปที่เป็นเงินไปแต่งเอานางน้องไปนอนห้องอยู่ในหอท้องสองคนอำลำอำลำผู้อำลำเจ้ามากลำคือว่ามากลองผู้ชายนี่บ่แหนงจนว่าแจงสีลำกอมทางสาวจนว่าแจงสีลำกอมทางสาวบ่ให้เหงาเลยนางคันแม่นเอากับอ้ายแม่นเอาผู้กับอ้าย จบครับจบไก่ก่อนลำเพิ่นเนาะศิลปินนักร้องหมอลำอยากนำไปลองไปล่ำสารต่อกะติดต่อมาได้ครับผมเนาะขอบคุณครับสวัสดีครับ